ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 527 การตายของเซียวฉุนตัวเบี้ย 2 มือข้างหนึ่งของเว่ยจวินมั่วคว้าไทยเอาไว้ใบหน้าหล่อเหลาไม่มีแม้แต่ความตื่นตระหนกหรือแปลกใจราวกับไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับหาลูกธนูทว่าราวกับเป็นลมเย็นที่พัดผ่านยามราตรีระหว่างนั้นกระบี่อ่อนในมือพลันหมุนวนกลายเป็นดอกไม้สีเงินวิจิตรการตาลูกธนูที่พุ่งเข้าหาพลันร่วงหล่นลงกับพื้นราวกับเผชิญหน้ากับเกาะกำบังที่ไร้รูปร่างระยะเวลาเพียงชั่วพริบตาเว่ยจวินมั่วก็พาไทเฮามาอยู่ด้านหลังโล่กำบังที่ถูกตั้งเป็นแนวได้หนานกงมั่วรีบเข้าไปรับจวินมั่วบาดเจ็บหรือไม่ เว่ยจวินมั่ววางไทเฮาลงส่ายศีรษะและยื่นมือไปจับมือของหนานกงมั่วเอาไว้เอ่ยปลอบโยนเสียงเบาไม่เป็นไร หนานกงชวีที่ยืนอยู่ด้านข้างมองทั้งสองที่ทำราวกับอยู่กันเพียงสองคนใบหน้าปรากฏรอยยิ้มจางขึ้นมา เห็นว่าไทเฮาปลอดภัยเซียวเชี่ยนเย่จึงถอนหายใจออกมาทว่าเมื่อมองเว่ยจวินมั่วที่ยืนอยู่ข้างหนานกงมั่วก็รู้สึกเสียดายอยู่ในใจอย่างอดไม่ได้ มักอดคิดว่าเว่ยจวินมั่วเป็นศัตรูไม่ได้บางครั้งแม้แต่เซียวเชี่ยนเย่เองยังรู้สึกประหลาดคำสั่งสอนจากเสด็จปู่ใช่ว่าจะไม่เข้าใจ สถานะของเว่ยจวินมั่วอย่างไรก็ไม่อาจทำอันใดเขาได้โน้มน้าวให้เขามาเป็นพวกมีประโยชน์กว่าการบีบเขาให้ไกลห่างทว่าเพียงมองเห็นเว่ยจวินมั่วเขามักอดที่จะมองเป็นศัตรูไม่ได้ราวกับว่าเป็นศัตรูกันตั้งแต่กำเนิดต้องมีสักวันไม่เจ้าตายก็ข้าตาย และเพราะความรู้สึกเช่นนี้เมื่อครู่เขาจึงรีบออกคำสั่งยิงธนูจนกระทั่งความปลอดภัยของมารดาตนเองก็ไม่ใยดีแน่นอนเซียวเชียนเย่เองก็ไม่ได้ละเลยต่อสายตาสงสัยของทุกคนที่มองมายังเขา เสด็จแม่ฮองเฮาพวกท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่เซียวเชียนเย่ลุกขึ้นมาเดินเข้าไปถามไถ่ด้วยความห่วงใย ใบหน้าของไทเฮาเรียบนิ่งเพียงแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะคืนนี้มีเรื่องตกใจและเหนื่อยล้าหรือว่าเพราะมีเหตุผลอื่นสีหน้าของฮองเฮาซีดขาวพิงอยู่ในอ้อมแขนของเอ้อกัวกงส่ายหน้าด้าวายความยากลำบากเอ้อกัวกงประคองบุตรีเพราะอายุมากมือที่เคยถือดาบถือธนูจึงสั่นเบาๆโดยไม่อาจควบคุมได้หันไปมองหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วที่เดินเคียงข้างกันเข้ามาเอ่ยจวินจู่ซื่อจือขอบคุณมาก หนานกงมั่วส่ายศีรษะด้วยรอยยิ้มท่านกัวกงกล่าวหนักแล้วฮองเฮาไม่เป็นอันใดนะเพคะ ฮองเฮาส่ายหน้าฝืนยิ้มออกมา ไม่นานใบหน้าก็แสดงความเจ็บปวดออกมา อืดเจ็บ หนานกงมั่วกลับไม่แปลกใจเอ่ยเสียงเข้มฮองเฮาจะคลอดแล้วหากผ่านเรื่องราวทั้งหมดในคืนนี้แล้วฮองเฮาสามารถอยู่รอดปลอดภัยโดยไม่เกิดอันใดขึ้นนั่นต่างหากที่เป็นเรื่องแปลกสามารถยืนหยัดมาถึงตอนนี้นั่นเป็นเพราะฮองเฮาเกิดในตระกูลแม่ทัพร่างกายและนิสัยจึงแข็งแกร่งก็เท่านั้นตามหมอหลวงเถิด เซียวเชียนเย่พยักหน้าโบกมือออกคำสั่งให้คนพาฮองเฮาส่งไปยังด้านหน้าโดยทั่วไปพระชายาต้องคลอดอยู่วังหลังแต่ตอนนี้วังหลังยังอยู่ในมือของเซียวฉุนฮองเฮาจึงต้องไปยังตำหนักด้านหน้าแล้ว ไทเฮามองเซียวเชียนเย่ด้วยสายตาเรียบนิ่งเอ่ยฮ่องเต้เดี๋ยวมารดาจะไปดูฮองเฮาเอง เซียวเชียนเย่เองก็รู้ว่าเวลานี้มิใช่เวลามัวมาเอ่ยสิ่งใดจึงทำเพียงพยักหน้าเอ่ยรบกวนเสด็จแม่แล้ว ไทเฮาไม่ได้เอ่ยสิ่งใดต่อหมุนตัวเดินตามคนที่พาฮองเฮาออกไป องค์ชายผู้สืบทอดบัลลังก์อาณาจักรเซี่ยที่ยิ่งใหญ่คนต่อไปกำลังจะถือกำเนิดแล้วแต่ใบหน้าของทุกคนกลับไม่ได้มีความยินดีมาถึงยามนี้ทั้งสองฝ่ายต่างไม่มีอันใดต้องพูดจากันอีกแล้ว ลิ่นฉังเฟิงเหาะลงมาจากบนหลังคาหันไปยิ้มหยันให้กับเซียวฉุน ผู้สำเร็จราชการแทนต้องขอโทษด้วยทำลายแผนการของท่านอีกแล้ว ลิ่นฉังเฟิงเว่ยจวินมั่วเซียวฉุนกัดฟันหันกลับไปเย้ยหยันเซียวเชียนเยี่ยที่แท้ฮ่องเต้ก็ไร้ความสามารถถึงขั้นต้องไปร่วมมือกับคนในยุทธภพแล้ว อีกทั้งยังเป็น55ข้าเองก็อยากรู้ หากเหล่าขุนนางผู้มีอำนาจในจินหลิงรู้ว่าบุตรชายสุดที่รักขององค์หญิงฉังผิงเป็นหัวหน้าสำนักมือสังหารไม่รู้จะมีท่าทีเช่นไร วังจือเซียวสังหารขุนนางของราชสำนักไปไม่น้อยต่อให้มิใช่คนหรือเพื่อนของขุนนางก็หลีกเลี่ยงที่จะรู้สึกเศร้าโศกต่อการตายไม่ได้ ลิ่นฉังเฟิงเลิกคิ้วยิ้มจนตาหยีเอ่ยท่านผู้สำเร็จราชการแทนคงจะเข้าใจผิดแล้ววังจือเซียวหรือดูเหมือนว่าจะเป็นของข้า เซียวฉุนสยยิ้มเอ่ยลิ่นฉังเฟิง เจ้ามันก็แค่ตัวละครที่เป็นตัวแทนขายชีวิตก็เท่านั้น คู่ควรมาพูดกับข้าหรือ ใบหน้าของลิ่นฉังเฟิงบิดเบี้ยวขึ้นมาโดยไม่อาจห้ามได้หันไปมองหนานกงมั่วด้วยความคับแค้นใจไอ้แก่นี้ใกล้จะตายแล้วยังหาเรื่องอยากต่อยเขาแรงๆสักครั้งจริงๆหันกลับมาคุณชายฉังเฟิงยังคงมีท่าทีร่าเริงข้าผู้น้อยอย่างไรก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกหลายสิบปี แต่ข้าดูแล้วว่าคนใหญ่คนโตอย่างท่านอ๋องฮือ หนานกงมั่วกุมขมับคุณชายฉังเฟิงท่านเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าใครนักหรอก หนานกงมั่วถอนหายใจอยู่ภายในดังนั้นจึงบอกว่าคืนนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นอย่างนั้นหรือแต่ไม่เป็นไรเดิมทีเซียวเชียนเย่เองก็รู้เรื่องของวังจือเซียวอยู่แล้วเซียวฉุนจะเอ่ยออกมาหรือไม่ก็ไม่แตกต่างอันใดมากนัก อีกทั้งเซียวเชียนเย่เองรู้ดีว่าพวกเขามีวังจือเซียวอยู่ในมือเวลานี้ซ่อนเอาไว้มีแต่จะทำให้เซียวเชียนเย่คิดว่าพวกเขามีใจปิดบัง ท่านอ๋องเอ่ยถึงเรื่องพวกนี้คิดอยากถ่วงเวลาหรือหนานกงมั่วเอ่ยถามเสียงเรียบยามนี้ถ่วงเวลาไปนานแล้วจะมีความหมายอันใดเล่า เซียวฉุนคล้ายจะยิ้มทว่าไม่ยิ้มมองไปยังหนานกงมั่วมีชีวิตอยู่ต่ออีกสักหน่อยก็นับว่าดี ยิ่งไปกว่านั้นข้าคิดว่าคืนนี้ข้าจะไม่ตายนะเซียวเชียนเย่ยิ้มเย็นเซียวฉุน เจ้ายังคิดเพ้อฝันอีกหรือข้าบอกแล้วว่าต้องมีสักวันที่จะคืนทุกอย่างกลับไปที่ตัวเจ้า เซียวฉุนมองไปที่เซียวเชียนเย่เลิกคิ้วเอ่ยจะว่าไปฝ่าบาทควรขอบคุณข้าจึงจะถูกหากไม่ใช่เพราะข้าพระองค์จัดได้เยี่ยงไร หุบปากเซียวเชียนเย่โกรธเกรี้ยวขึ้นมา เซียวฉุนยักไหล่ไม่เอ่ยสิ่งใดเซียวฉุนไม่สนใจเขาหันไปเอ่ยกับหนานกงมั่วด้วยรอยยิ้มซิงเฉิงจวินจู่พวกเรามาคุยกันสักหน่อยเถิด เจ้ากับเว่ยซื่อจือปล่อยข้าไปข้ารับรองว่า ขออภัยด้วยหม่อมฉันไม่เชื่อการรับรองใดๆของศัตรูหนานกงมั่วเอ่ยตอบ เซียวฉุนลูบจมูกเบาๆเอ่ยในเมื่อเป็นเช่นนี้เช่นนั้นก็ แต่ว่าหม่อมฉันจะให้โอกาสพระองค์สักครั้งก็ได้หนานกงมั่วเอ่ยต่อใบหน้าของเซียวฉุนเผยรอยยิ้มแห่งชัยชนะออกมาราวกับคิดเอาไว้แล้วว่าอาย่างไรหนานกงมั่วก็จะยอมทำข้อตกลงมองหนานกงมั่วด้วยรอยยิ้มรอประโยคถัดไปของนางหนานกงมั่วจึงเอ่ยข้าส่งท่านอ๋องออกไปจากวังหลวงได้แต่ว่าจะออกจากจินหลิงเช่นไร จะออกจากจินหลิงอย่างไรเป็นเรื่องของข้าไม่ลำบากจวินจู่เป็นกังวลเซียวฉุนเอ่ยตอบตรงไปตรงมา ซิงเฉิงจวินจู่เซียวเชียนเย่จ้องเขม็งไปยังหนานกงมั่วเห็นได้ชัดว่าไม่พอใจต่อการตัดสินใจเองของหนานกงมั่วหนานกงมั่วยักไหล่ฝ่าบาท หากต้องการให้เลือดไหลเป็นสายน้ำหม่อมฉันไม่ขัดข้องเพียงแต่พระองค์เหมือนจะไม่มีเวลาแล้วโต้เถียงกันมานานเพียงนี้ยามนี้ห่างจากรุ่งสางไม่มากนัก แม้เซียวเชียนเย่จะสามารถเลื่อนการว่าราชการได้แต่เซียวเชียนเย่ไม่มีทางห้ามไม่ให้คนรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนี้ได้แน่ เซียวเชียนเย่หน้าตึงปล่อยเซียวฉุนไปไม่ได้ ฝ่าบาทในที่สุดเว่ยจวินมั่วก็เอ่ยปากเรื่องนี้พวกกระหม่อมจัดการแทนพระองค์กระหม่อมนึกว่าได้ทำข้อตกลงกับพระองค์แล้ว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่528การตายของเซียวฉุนตัวเบี้ย3เซียวเชียนเย่จ้องมองเว่ยจวินมั่วนิ่งเนิ่นนานก่อนจะเอ่ยหากเซียวฉุนหนีไป กระหม่อมจะจับเขากลับมาเว่ยจวินมั่วเอ่ยตอบ ดีมากเซียวเชียนเย่เอ่ยเสียงเย็นทำเพียงจ้องมองหนานกงมั่วและเซียวฉุนนิ่งด้วยสายตาเยือกเย็นทว่ากลับไม่เอ่ยโต้แย้งหนานกงมั่วยิ้มท่านอ๋องเชิญเซียวฉุนยิ้มมองหนานกงมั่วด้วยความลังเลเล็กน้อยวาจาของเว่ยจวินมั่วแน่นอนเขาเองได้ยินแล้วทว่าตอนนี้เขาไม่มีเวลาคิดมากได้โอกาสกลับมาหนึ่งครั้งนับว่าเป็นโอกาสรอดชีวิตอีกหนึ่งเส้นเซียวฉุนรู้ดีว่าหากชักช้าอยู่ที่นี่ต่อไปคนที่ต้องตายก็คือเขาส่วนเรื่องที่เว่ยจวินมั่วบอกจะจับเขากลับมาต่อให้เป็นคนของวังจือเซียวก็มิใช่ทุกคนจะตามเขาได้หรอกใช่หรือไม่จวินจู่ เชิญส่งข้าออกจากวังด้วยเถิด ไม่ได้ลิ่นฉังเฟิงเอ้ยด้วยท่าทีเกียจคร้านใครจะรู้ว่าเจ้าจะใช้โอกาสนี้จับตัวแม่นางมั่วหรือไม่ เซียวฉุนยิ้มเย็นจับตัวนางยามนี้จะมีประโยชน์อันใดนอกจากทำให้เว่ยจวินมั่วและวังจือเซียวติดตามเขาไม่ตายไม่หยุดแล้วหรือว่าเซียวเชียนเย่จะสนใจชีวิตของหนานกงมั่วอย่างนั้นหรือ หนานกงมั่วพยักหน้าได้ท่านอ๋องเชิญ เซียวฉุน ท่านอ๋อง เสียงชายหนึ่งหญิงคู่หนึ่งดังขึ้นมาพร้อมกันนั่นคือหนานกงไหวและเฉียวเฟยเยียนที่ถูกละเลยเพียงแต่ใบหน้าของหนานกงไหวนั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นทว่าเฉียวเฟยเยียนกลับเต็มไปด้วยความคาดหวังและอ้อนวอนท่านอ๋องอย่าทิ้งข้าเซียวฉุนหันกลับไปมองหนานกงไหวเล็กน้อยเอ่ยด้วยรอยยิ้มต้องขอโทษด้วยการเล่นสนุกของข้าจบลงแล้วดูเหมือนว่าเสด็จพี่กล่าวถูกต้องแล้วข้าคงไม่เหมาะที่จะเป็นตัวเบี้ยให้กับใคร ดังนั้นหากครั้งนี้สามารถเอาชีวิตรอดไปได้ข้าคงจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างราบเรียบสำหรับหนานกงไหวที่ถูกเขาดึงเข้ามา เกี่ยวอันใดกับเขากันเล่าอย่างไรหนานกงไหวก็สมควรได้รับโทษอยู่แล้ว ดูท่าทางบุตรชายของเขาแล้วต่อให้ไม่มีเรื่องในวันนี้ก็จะทำลายหนานอกงไหวอย่างแน่นอน ส่วนเฉียวเฟยเยียนเพียงรู้สึกสนุกเลยเล่นด้วยก็เท่านั้นแม้การสูญเสียเด็กไปจะเป็นเรื่องน่าเสียดายทว่าดูแล้วสตรีท่าทางอ่อนหวานผู้นี้ก็ไม่ใช่ตะเกียงไร้น้ำมันแต่อย่างใดต่อให้เด็กยังอยู่เขาก็ไม่มีทางยอมรับใครบอกว่าไม่ใช่ของหนานกงไหวแล้วจะต้องเป็นของเขาอย่างนั้นหรือ เซียวฉุนยิ้มหยันให้เซียวเชี่ยนเย่เดินนำสององครักษ์เดินตามหนานกงมั่วตรงออกไปนอกวังหลวง เดินออกจากประตูวังหลวงหนานกงมั่วหันกลับมาหาเซียวฉุนท่านอ๋องช่างปล่อยวางได้ง่ายก่อเรื่องวุ่นวายโกลาหลแต่ทำตัวราวกับตนเองเป็นเพียงคนนอกบางทีเซียวฉุนคงเป็นคนนอกตั้งแต่แรกมาตลอดก็เป็นได้ เซียวฉุนมองหนานกงมั่วถอนหายใจหากไม่มีจวินจูแล้วเจ้าเด็กเว่ยจวินมั่วนั่นบางทีอาจจะแตกต่างออกไป พวกเราไม่ได้ทำอันใดหนานกงมั่วเอ่ยโทษหนักเพียงนี้นางคงรับไว้ไม่ได้ เซียวฉุนหัวเราะออกมาคนบนโลกใบนี้ไม่ต้องทำอันใดเพียงยืนอยู่ตรงนั้นก็กลายเป็นว่าขวางทางผู้คนไม่น้อยได้ บางสายตาของใครหลายคนโชคไม่ดีเลยเว่ยจวินมั่วเป็นคนแบบนั้นพอดิบพอดีโอจวินจู่ก็ดูเหมือนจะเป็นคนแบบนั้นเช่นกันแต่อย่างไรจวินจู่ก็ยังเป็นสตรีเพียงแต่น่าเสียดายจวินจู่แต่งกับเว่ยจวินมั่วเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว หนานกงมั่วหลุบตาลงขอบคุณท่านอ๋องที่กล่าวเตือน เซียวฉุนส่งเสียงหยันในลำคอเห็นชัดว่าไม่พอใจหากไม่ใช่เพราะมีพวกเจ้าอยู่ข้ายังคิดอยากจะฆ่าเจ้าเด็กเซียวเชียนเยี่ยนนั่นเสียก่อน หนานกงมั่วเลิกคิ้วท่านอ๋องไม่จำเป็นต้องสนใจพวกข้าทั้งสอง แต่มีคนบอกข้า พวกเจ้าไม่มีทางยอมให้ข้าสังหารเซียวเชียนเชียนมิสู้ ท้ายที่สุดหาทางรอดให้ตัวเองเสียจะดีกว่ายามนี้ดูเหมือนว่าเขากล่าวไว้ไม่ผิดจริงๆเซียวฉุนเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เรื่องของหนานกงไหวพระองค์ตั้งใจหรือหนานกงมั่วขมวดคิ้วเซียวฉุนหัวเราะอย่างภาคภูมิใจข้าเองก็อยากรู้ระหว่างเซียวเชี่ยนเยี่ยและหนานกงไหวจวินจูจะเลือกอย่างไรแต่ว่าดูจากตอนนี้แล้วจวินจูดูไม่กังวลเลยสักนิด หนานกงมั่วพยักหน้าเบาๆเอ่ยด้วยรอยยิ้มท่านอ๋องควรไปได้แล้วทูลาเพก เจ้าไม่อยากถามข้าแล้วหรือเซียวฉุนแปลกใจเล็กน้อยหนานกงมั่วส่ายศีรษะหม่อมฉันคิดว่าพระองค์โกหกหม่อมฉัน เซียวฉุนชะงักจ้องมองหนานกงมั่วอยู่เนิ่นนาน สุดท้ายจึงหัวเราะออกมาร้ายกาจจริงๆข้าดูไม่ผิดเลยจริงๆเมื่อเทียบกับจูชูอวีผู้นั้นแล้วช่างแตกต่างราวฟ้ากับเหวเพียงแต่ข้ายังอยากเตือนเจ้าระวังนางผู้นั้นไว้ด้วย ครั้งนี้ข้าไม่โกหกเจ้าอย่างแน่นอน ขอบพระทัยท่านอ๋องทูลลาเพกลาแล้วเซียวฉุนไม่อยากมากความกับหนานกงมั่วอย่างไรเสียตอนนี้เขายังตกอยู่ในอันตรายไม่อาจเอาตัวรอดได้ เดินไปได้สองก้าวเสียงเย็นของหนานกงมั่วพลันดังขึ้นท่านอ๋อง เซียวฉุนชะงักได้ยินเพียงหนานกงมั่วเอ่ยหม่อมฉันลองมาคิดดูให้ดีแล้วคิดว่า อันใดหรือ คิดว่าพระองค์ตายคงจะดีกว่ามีชีวิตอยู่น้ำเสียงของหนานกงมั่วยังคงเยือกเย็นประโยคที่ว่ามีชีวิตอยู่ยังไม่ทันเอ่ยจบร่างของหนานกงมั่วก็เคลื่อนที่รวดเร็วไปประชิดด้านหลังของเซียวฉุนในทันทีองครักษ์ทั้งสองของเซียวฉุนคอยระมัดระวังอยู่ตลอดเห็นเช่นนั้นจึงรีบชักกระบี่ออกมาเผชิญหน้า ฉึกฉับเสียงลูกธนูลอยพุ่งเข้ามาองครักษ์ทั้งสองล้มลงกับพื้นไปทันใด เด็กๆเซียวฉุนตะโกนเสียงดังรู้สึกหน้าอกเย็นวูบกริดเย็นเยียบแทงทะลุมาจากทางด้านหลังและคนที่เขาเรียกหากลับไม่มีใครปรากฏตัว เซียวฉุนก้มหน้า มองปลายกริดแหลมที่ทะลุมายังหน้าอกด้านหน้าของเขาราวกับไม่อยากเชื่อว่าชีวิตของตนจะมาถึงจุดสิ้นสุดเป็นไปไม่ได้สุนัขที่เขาเลี้ยงเอาไว้ในวังเพียงออกจากวังมาเขาก็จะได้ คนที่บอกสิ่งเหล่านั้นกับพระองค์คงจะไม่ได้บอกพระองค์ว่าต่อให้ทำข้อตกลงกับหม่อมฉันหม่อมฉันก็ไม่มีวันปล่อยพระองค์ไปความลับเพียงซ่อนอยู่ในใจของคนตายเท่านั้นจึงจะเรียกว่าความลับน้ำเสียงเนิบช้าของหนานกงมั่วถูกส่งมาจากทางด้านหลัง เจ้า หนานกงมั่วยิ้มบางเขาคงไม่ได้บอกพระองค์อีกเช่นกันหม่อมฉันไม่ใช่คนดี ดังนั้นหม่อมฉันไม่มีทางยอมให้ท่านเอ่ยเรื่องชาติกำเนิดของเว่ยจวินมั่วอีกเป็นแน่และไม่ให้โอกาสพระองค์ได้ใช้ความลับนี้มาเล่นแง่ด้วยเล่นสนุกมานานเพียงนี้ท่านอ๋องก็ควรพอใจแล้วหรือไม่ เซียวฉุนเบิกตากว้างไม่ยอมแพ้จ้องมองหนานกงมั่วเขม็งอย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของสูญสิ้นไปอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของเซียวฉุนบิดเบี้ยวลำคอพยายามเปล่งเสียงเอ่ยขึ้นเจ้าจะต้องเสียใจเขาไม่มีวันปล่อยพวกเจ้ากงวีเฉินหรือหนานกงมั่วถอนหายใจที่แท้พระองค์ก็เป็นเบี้ยในกระดานให้กับเขา เซียวฉุนเผยรอยยิ้มประหลาดออกมาข้าไม่ใช่เบี้ย มองดูคนที่เบิกตากว้างทว่าลมหายใจขาดสิ้นดวงตาของหนานกงมั่วเผยความเห็นอกเห็นใจออกมาไม่ว่าพระองค์จะเป็นอันใดในสายตาของเขาก็เป็นเพียงเบี้ยตัวหนึ่งเท่านั้น รอจนหนานกงมั่วกลับเข้ามาด้านในทหารกบฏทั้งหมดได้ถูกควบคุมตัวเอาไว้เรียบร้อยแล้วเดิมทีพวกเขาถูกเซียวฉุนควบคุมแม้แต่ตอนนี้เซียวฉุนยังทิ้งพวกเขาคนเหล่านี้จึงไม่คิดต่อสู้ส่วนหนานกงไหวต่อให้ใช้ทหารราวกับเทพเจ้าในมือของเขาก็ไม่มีทหารนับล้านเมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับคนที่มีวรยุทธ์ธรรมดาเพียงคนเดียวก็ยากจะพลิกสถานการณ์ได้กระทั่งไม่จำเป็นให้เว่ยจวินมั่วต้องลงมือลิ่นฉังเฟิงก็สามารถจัดการกับนายทหารวีรบุรุษผู้ก่อตั้งประเทศได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ